แล้วก็แหมเปิดหัวไปเลยนะครับคมกริชทอมโนธรรมรักษา เตะเอาท่อนแขนของทางด้านตอนนี้มาถึงคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างแสนเก่งกีฬาสปอร์ตนะครับจะพบกับพลังชัยปอพิรพัฒน์
ตอนนี้แสนเก่งเขามาใช้นี่เลยนะ
ใช่
มาใช้อ้าวเกรคคูยิม
อ๋อ
อ่าวันนี้เนี่ยเห็นหน้าขณะนี้ที่อยู่มุมแดงเนี่ยถอดมงคลเนี่ย
ครับ
ร้อยตำรวจเอกภูดิตวงนุ่งนี่
อ๋อ
ผู้บริหารของยาเก๊กคู
ครับครับอ๋อ
อ่า
แสนเก่งนี่มีชื่อจริงว่ากฤษดาพลตื้อนะครับเป็นชาวกาฬสินธุ์นะครับห้วยเม็ก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับก่อซ้อมอยู่ที่ปพิรพัฒน์ที่บางบอนกรุงเทพนะครับก็ชกมวยมาทั้งสิ้นในหกสิบห้าครั้งชนะห้าสิบสองเสมอหนึ่งแพ้สิบสองครบเครื่องเหมือนกันนะครับ ก็มีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ลุงเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับแพ้คะแนนวายุน้อยไม่แพ้แพ้วายุน้อยนี่สองครั้งเลยนะครับ แล้วก็ หลังก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตาช้างบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงแผ่นหลังคาโพลีมั่นใจใช้ลูมิน่าคอเซ็นเตอร์นะครับศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สามถึงสี่นะครับ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์กิจกรรมคอลเซ็นเตอร์แบ่งปันเก้าอี้คุณภาพดีให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับติดตามได้รายละเอียดที่ Facebook ลุมพินี ที เค โอ ซานซีเย่สมซานซีเพื่อชีวิตกาแฟเขาช่องรสแท้กาแฟไทย นำรถมาขับครับแกร็บคาร์ทุกวันรวยทุกวันสนใจสมัครแกร็บคาร์ที่หน้าสนามมวยเวทีลุมพินีทุกวันเสาร์นะครับ สิบหกถึงสิบแปดจุดศูนย์ นนะครับหรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับได้ที่ แอท จี ซี ที เอช นะครับ แล้วก็แฟนมวยทุกท่านนะครับติดตามเช็คผลการชั่งน้ำหนักและผลการแข่งขันชกมวยเวทีลุมพินีได้ทุกคู่นะครับที่ ไลน์ แอด เอส เอ็ม เอ็ม Sport นะครับ
อ่ามาเริ่มยกหนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือแสนเก่งนะครับวันนี้ใช้เกรคูยิมน้ำเงินพลังชัยปอพินภัทร แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะจองไฮลักซ์รีโวนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะครับโชว์รูม แล้วก็เข้าศูนย์บริการนะครับมี สิบเก้า สาขาจากโตโยต้าเคมอเตอร์รับประกันซ่อม ถึง แปด ปีนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง แล้วก็ หก หก สอง นะครับ หก ห้า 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 ครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์แตกนับน็อกนี่รับ สาม เด้ง สามหมื่น บาทเลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์
ครับแต่ที่แน่ๆนี่จ่ายไปแล้วนะครับสองคู่
อ่าสองคู่แล้ว
สองหมื่นแล้วนะครับคู่ละหมื่นแต่คู่นี้แหละครับเป็นคู่เอกของ รายการนะครับแหมมวยคู่นี้บอกตรงๆนะครับว่าน็อกกันยากนับกันยากเพราะว่ามวยคู่นี้เนี่ยฝีมือดีแล้วไหวพริบปฏิภาณดีทั้งคู่แหละครับ
อ่า ฝ่ายแดงแสนเก่งนี่ตีนดีเชิงดี พลังชัยนี่อึมแข็งแรงเอาเกี่ยวปั๊บปั๊บปั๊บมายังยังไม่เตะสวน
ครับ
อ่า
คู่นี้เนี่ยต้องชนะกันด้วยฝีมือนะครับชนะกันด้วยมันสมองจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยฝีมือล้วนๆแม่แสนเก่งเตะซ้ายเข้าไป
โอ้ย ในเรื่องเชิงแล้วไม่ต้องห่วงตีนแม่นต่อยมาตั้งแต่น้ำหนักอ้าวหมดยกก่อน
มอบให้นะครับ
แน่นอนเลยนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์
แม่ ใช่
ยี่สิบเอ็ดนะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดสาขา
อ่าก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับสองคู่ สองหมื่น บาท
ฮะ
คู่นี้นี่ก็บอกเลยครับถ้าจะได้รางวัลจากโตโยต้าก็คงจะมีแตกหรือมี
เอาต้องแตกดิ
หรือมีนับเท่านั้นแหละครับ
เออแตกนับน้องนี่ทำไปเลยเด้งแล้ว
อ่าแต่ว่าน็อกเนี่ยผมดูแล้วคงลำบาก
ไม่แน่อาจจะแตกอาจจะแตก
เออ
อ่า
เพราะว่ามวยคู่นี้นะครับก็เรียนให้ท่านผู้ชมทราบเลยว่าเป็นมวยนักมวยฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
นี่นะครับน้ำเงินพลังชัยเป็นฝ่ายต้อนนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่สนับสนุนกันมาตลอดโดยในนามของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขาโชว์รูม
ครับ
แล้วก็เข้าศูนย์บริการนะครับสิบเก้าสาขา
อืม
แล้วก็ซ่อมเครื่องคือรับประกันถึงแปดปีนะครับแปดปี
ครับ แหมมีแสนเก่งมี ฮุกซ้ายมีแข้งซ้ายตามเลยนะครับ มีมีครบเครื่องแล้วครับทางด้านแสนเก่งนี่แหมก็สมชื่อแล้วครับแสนเก่งแหมแต่พลังชัยนี่ก็มีแข้งซ้าย
แต่ไม่แน่นะ โอ้
อาวุธก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้
กลางวันแพ้ไปตัวแล้วตอนบ่ายอินทรีทองอินทรีทองปอพินพัฒน์
อ๋อ อ๋อ
แพ้ไปแล้ววันนี้มาดูพลังชัยตอนค่ำ
อ่า อ่า
อ๋อ
ก็ต้องดูแล้วครับปอปอพิรพัฒน์ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับนักมวยไทยเนี่ยแหมผลิตกันแทบไม่ทันเลยนะครับเรามีเวทีชกเยอะมากนะครับ
อ่า เยอะแล้วก็
ก็น้องๆนุ่งๆนี่แหมฝึกซ้อมกันให้ดีครับแหมเพราะว่ามวยตอนนี้ก็อย่างว่าแล้วครับเป็นมวยอาชีพนี่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อืม อ่า สรุปแล้วก็ต้องได้ คือ รางวัลรางวัลนะ
ใช่
ดูแล้วก็พอได้ว่างั้นเถอะเอา
อ่า
มาดูคู่เอกวันนี้
อืม
ฝ่ายแดงแสนเก่งน้ำเงินพลังชัย
พลังชัยนี่มี
พลังชัยลูกถีบดีนะลูกถีบดีนะ
ถีบมาถีบซ้ายสกัดไว้
เออ ยัง
แสนเก่งก็มีเตะขวาเตะแบบหยอกๆก่อนนะครับเตะแบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าถีบคืนแสนเก่ง
ไม่แน่อาจจะอาจจะเตะก้านคอก็ได้เพราะว่าแกเตะสูงตลอดนะแสนเก่งอ่ะ เออ
เป็นนักมวยที่รูปร่างดีนะครับรูปร่างอ่า
อ่าแล้วรอด้วยรูปรอด้วยรูปรอด้วย
ร้อยยี่สิบหกปอนด์นี่แม่นี่ต่อยขวาฮุกซ้ายเลยนะครับแสนเก่ง
ทีมงานมาเชียร์เต็มมุมเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อ้าว นี่แหละครับทุกวันเสาร์ให้ท่านได้ชมนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี เอ็ม คอร์ด HD สามสิบ ที่ลุมพินีนะครับ
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ครับ
นี่
ก่อนตอนนี้ทั้งคู่นี่ก็ยังแหมแข้งขวาของแสนเก่งได้ทีนึง
แฟนๆก็ยังไม่ฮือฮานะพอมวยยังไม่ดุเดายังไม่เร้าใจอะไรพวกแฟนๆก็ดูนะนั่งดูยืนดูนะ
อ่า
อ่ากำลังคิดว่ายังไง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 เห็นไหมเออ
<laughs> มาถีบคืนพลังชัย กรรมการเอา
โอ้โห
มา แหม
โอ้โหถ้าการคอนี่หนึ่งหมื่นเลย
ดีนะครับโยกมัดหลบทันนะครับ
นี่ เออดีนะ
ไต่ขวาเข้ามานี่โยกหลบทัน
อ่าอ่าหมดยกก่อน
ใช
อ่าไวไฟ
ใช่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ไปชกโชว์นะอ่าไปไปพูดคุยไปพูดคุย
ต่อยไม่ไม่ได้ต่อยโชว์นะ อ๋อไปพูดคุยกันอ้าวมาชมต่อบนเวที
อ่า
อ้าว
มานี่ยกสามนะครับ
มาสองยกยังถ้อยทีถ้อยใสนะครับ รางวัลนี้รอที่จะมอบให้เลยทีเดียวนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานะครับโชว์รูม แล้วก็มีศูนย์บริการสิบเก้าสาขา
ครับ
แล้วก็รับประกันถึงแปดปีนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สอง แล้วก็หกหกสองนะครับหกห้าห้าห้าครับ
ยกนี้นี่ก็แหมยังต่อยกันเหมือนเดิมนะครับ จะเน้นไปที่การออกอาวุธนะครับ เน้นไปเน้นไปที่ หลบหลีกการป้องกัน เพราะว่ามวยไทยนี่นะครับไม่ใช่ว่าจะเก่งออกอาวุธอย่างเดียวนะครับการป้องกันนี่ก็สำคัญนะครับ
ยังไม่ปล้ำเลยนะคู่นี้
ใช่
เออเล่นแต่วงนอกกันอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วก็วงนอกที่เตะออกมาก็ยังไม่ยังน้ำหนักก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวโดนแล้วนะเห็นไหม
เออ โอ้ โดนนับไปแล้วโอ้โตโยต้าเคมอเตอร์เลยทีเดียวนะครับ
อ้าว
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แม
ยี่สิบเอ็ดสาขาโชว์รูมโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์สอง
่
หกหกสอง หกห้าห้าห้าครับอ้าวจองได้เลย
แม่ ขวาตรงแล้วฮุกซ้ายนะครับแม่ พลังชัยนี่เผลอแป๊บเดียวนะครับพอขวาตรงฮุกซ้ายมานี่
น่า
โป้งเข้าไปนี่ล่วงเลยนะครับ
โอ้โห ไล่ยากแล้วมั้งนะเพราะว่าไปพลาดโดนเอ้าโดนซ้ายอีกทีหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้ก็
แม่
เป็นงานง่ายของแสนเก่งแล้วโอ้เอาจะเอาคืนให้ได้นะครับพลังชัย
พลังชัยก็ต้องเอาคืนแล้วครับตอนนี้มาเล่นจังหวะเล่นฝีมือไม่ได้ต่อยขวาเข้าไปแสนเก่งมีเตะซ้ายดัก แม่พอโดนนับเข้าไปนี่ต้องเอาคืนแล้วครับเอาแข้งซ้ายของแสนเก่งดักไว้อีก
มา ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่าแสนเก่งนี่การ์ดไม่ตก
อืม แหมจะมือจะหมัดขวาจะห้อยๆไม่ได้นะครับเพราะหมัดของแสนเก่งนี่ต่อยฉลาดนะครับ
อ่ามี
พอจังหวะที่เผลอพอดีเนี่ยแหมขวาตรงแล้วฮุกซ้ายโป๊ะเข้าไปนี่
มา
จังหวะมันเผลอพอดีครับ
อ๋อเผลอไผลเผลอไผลเอ้าซ้ายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือตกไม่ได้นะครับ
อ่า อืมนี่นี่เล่น
มาเอาเอาจับจับจับโยกเข้าไป แสนเก่งนี่
พลังชัยเองพยายามจะเตะขวานะครับ มาเข้ามามาอีกแล้วหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วนะครับแหมแต่ดึงหลบออกมาได้นะครับพลังชัย
เวลา เวลาต้องดับเครื่องชนแล้วพลังชัยโดนนับไปแล้วเนี่ยสองแต้มแล้วยกนี้
อ่า
เออ
อ่า
อะไรๆก็ไม่ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะตอนนี้ขาวผ่อง
ใช่ใช่
เออต้องไล่แล้วต้องชนแล้ว
แหมก็ต้องรอนิดนึงแหมยังเหลืออีกหลายยกนะครับ
อ๋อนี่ยกสามนะ
ก่อนสามอีกตั้งสองยกแหมสองยกนี่แหมเหนื่อยเอาเรื่องกันนะ
ฮะ อ๋อ อ่าสองยกยกละแต้มยังทำให้ได้นะ
ใช่
อ้าวเอาโดนอีกแล้ว
โอ้ แหมเตะซ้ายแสนเก่งดังเพี้ยทีเดียว
โอ้ โอ้
โอ้ตอนนี้ก็อย่างที่พี่สมิงขาวบอกนะครับงานยากสำหรับพลังชัยซะแล้วนะครับตอนนี้
เพราะมวยนี่พอหมดยกที่สาม
ดูภาพช้านะครับนี่แหละครับแหมพอขวาหลอกมาเนี่ยฮุกซ้ายเต็มคางแล้วนะครับเนี่ยซ้ายโป๊เข้าไปนี่โอ้โหเต็ม
ไม่เหลือชาวลาแต่ว่ายังไม่ดับนะครับอ้าวยกนี้แก้คืนได้หรือเปล่าแม่รอรางวัลอยู่แล้วนะครับ
แหมยังจะแจกอีกนะนี่สามคู่นี่สามหมื่นแล้วนะครับตอนนี้
ต้อง แน่นอนเลยอ้าว สามหมื่นแล้วจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
อ่ายัง
โชว์รูมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขา
อ่า
แล้วก็มีศูนย์บริการสิบเก้าสาขานะครับ
ครับ ยังมี
รับประกันเข้าเข้านี่นะครับ รับประกันซ่อมนะครับถึง
อืม
ถึงแปดปีจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
อ้าวตอนนี้แหมพลังชัยนี่บุกตะลุยแล้วนะครับต้องเอาคืนนะครับต่อยขวาลำตัว แสนเก่งเองก็แหมก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าพลังชัยนี่เตะขวาสูงเฉียด มาเตะขวาต่อยขวาสวยนะครับแสนเก่ง
นะ เอาแก้คืนให้ได้แก้คืนให้ได้ แก้คืนให้ได้ต้องไล่ให้จนกระดานเอ้าแม่แต่ว่าเคยเล่นเชิงเล่นไม่ได้เลยนะพลังชัยอ่ะคุณขาวพอง
ใช่
อ่าเพราะโดนนับไปนี่
แสนเก่งเองนี่ก็ยังปักหลักออกอาวุธแน่นนะครับมีเย็บซ้ายมีแข้งดักไว้ฮุกซ้ายอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แกไม่ระมัดระวังเดี๋ยวโดนนับอีกแหละ
อ่า โดนนับนี่ก็ได้แค่หมื่นเดียวนะครับ
หมื่นเดียวหมื่นเดียวจาก
อ่า
โตโยต้าเคมอเตอร์นี่นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์เลย
ครับ ครับสองนับสามนับนี่ก็คือว่าหนึ่งก็คือหนึ่งหมื่นฮะอ่าต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
แหมถ้าว่าถ้าแตกแล้วนับแล้วน็อกได้อย่างเงี้ยสามหมื่นเลย
โอ้เนี่ยสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
นะก็ไต่ซ้ายไม่แสนเก่ง พลังชัยเข้ามาแทงเข้าขวาแล้วต่อยขวา แสนเก่งยังรอจังหวะเอาฮุกซ้ายได้ดีนะครับพลังชัย
อ้าว
เข้ามา
อ้าวอ้าวอ้าวมีเฮมีเฮฮะโอ้
เอา แหมนี่ขโมยต่อยเลยนะครับพลังชัย
ไม่รู้ว่ากระโดดฟัดเลยกระโดดฟัดเลยอ่ะ
กระโดดต่อยเลยนะครับ
อ่า สมัยหนังในอดีตนะวิ่งสู้ฟัดแล้วตอนเนี้ยอ่า
แสนเก่งแทงเข่าขวา มามีมาไม่เราหวังหมัดเลยนะครับพลังชัยแสนเก่ง
ระวังมันเดี๋ยวโดนแข้งอ่าโดนแข้งไปก่อน
เตะ มาต่อยขวาดูหน้าผากของแสนเก่งมาทีนึงเตะซ้ายไม่โดนแสนเก่งมาต่อยสองเตะพับนอกอีกทีนึงพลังชัยต่อยขวาเตะซ้าย
โอ้โห
มาเข้ามาเตะขวาที่ไม่โดน แหมตอนกระโดดมา
โอ้โห
กระโดดสลับ
กระโดดสอง สลับเข่าสลับ
สลับแข้งอ่า
สองขาเลยสองขาสองขา
ไม่แต่แสนเก่งไม่สนใจนะครับเตะซ้ายมาพลังชัยเตะขวาสูงอีก
แต่ว่ามืออย่าตกนะมืออย่าตกนะ มาด้วยความดุดันตลอดนะครับพลังชัย
อ่า แหม ถ้ามือตกก็โตโยต้าแจกอีกหมื่นหนึ่งแหละ
อ่าอีกมือเนื้อที โตโยต้าเคนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์
เออเอาหมัดมาอีกแล้วหนึ่งสองสามเอาฮุกซ้ายเตะขวาไม่ทีหนึ่ง
แล้วก็
ทางด้านแสนเก่ง ขยับเข้ามา พลังชัยตอนนี้ต้องต่อยแล้วนะครับเพราะแม่ต้นยกนี่เดินไล่มาโอ
ท้อท้อท้้อ
ถอซะแล้วนะครับ
ไล่ไม่จนกระดานนะครับ
แหม
เพราะว่าแสนเก่งแกลีลาโอ้โหแล้วพอได้นับไปแล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยอ่ะ
แหม พอเอาไว้ให้ลิงถือ
เฮ้ยอย่างนั้นก็ต้องท้อไว้ก่อน
แหม ไม่ต้องเอาให้ลิงถือบนเวทีท้อไม่ได้
มันต้องท้อไว้ก่อนอ่ะหมดยกหมดยก
อ่า
เด้งไหลเด้งนะ
เดี๋ยวรอรอรอโตโยต้าอีกอ่ะอัน
อ่าอ่าเด้งหนักๆก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
โตโยต้า
แล้วก็ตำรวจที่โตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูมยี่สิบเอ็ดสาขา
อืม ครับ
ศูนย์ซ่อมนี่สิบเก้าแห่งนะครับแล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมถึงแปดปีจากโตโยต้าเคมอเตอร์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์สองแล้วก็หกหกสองนะครับหกห้าห้าห้าครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์
มายกสุดท้ายนะครับแหมตอนนี้ก็ต้องก็ต้องบอกกันตามตรงๆเลยนะครับว่า ภายบรรยากาศภายในเวทีมวยลุมพินีนั้นก็เงียบกริบหมดแล้วล่ะครับนั่งดูกันเฉยๆแล้วนะครับ
อ้าว
เพราะว่าเพราะว่า
จ่ายแล้วแจกแล้ว ยอมแล้วอ่ะ
ใช่เพราะ
รับสารภาพรับสารภาพแล้ว
เพราะว่าหมัดนั้นหมัดเดียวนะครับหมัดหนึ่งสองโป้งเข้าไปนี่ทำเอาพลังชัยถึงกับหงายท้องกรรมการนับแปด
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าทางพลังชัยเนี่ยนะ
ฮะ
ต่อยนับได้หรือว่าตีศอกแตกได้เนี่ยก็รับด้วยนะ
ใช่
รับอีกมือนึงจากโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะเออ
แหมแต่ผมดูแล้วยาก
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะแสนเก่งนี่ แสนเก่งนี่ก็ต้องยอมรับนะว่าเขาเขาชกมานานประสบการณ์เขาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นมวยฝีมือนี่ขนาดนี้พลังชัยเองเขาพยายามหาทางนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นเกมของแสนเก่งไปแล้วเนี่ย ใครที่จะสามารถเอาชนะแสนเก่งเนี่ยยาก เพราะว่าแสนเก่งเองเนี่ยเกมของเขาเนี่ยพอได้นับมาเนี่ย
ฮะ
เขาก็รับอย่างเดียวแล้วทีนี้
อ่าเพราะปกติเป็นมวยตั้งรับอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่
และได้นับด้วยนะโอ้ยสบายเลย
โอ้ ใช่
อ่ายังไงแล้ววันนี้ได้อีกหมื่นดูนะ
ก็ โตโยต้าอีกหมื่นอีก <laughs> อ่าแหมตอนนี้ก็ยังแลกแลกแข่งกันปะปะปลายไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แสนเก่งก็ไม่ปะทะด้วยแหละครับไม่ไม่เสี่ยงแหละครับพูดพูดตรงๆ
เออโอ้โห เออ นี่
เพราะว่าหมัดมวยก็อย่างที่บอกบอกกันทราบทราบกันว่ามันเผลอไม่ได้ครับเผลอประมาทเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยแหมหลับได้เลยนะครับ แหมตอนนี้แตะมือ ยุติสงครามแล้วครับตอนนี้ หมัดขวาตรงแล้วฮุกซ้ายนะครับของแสนเก่ง หมัดนั้นหมัดเดียวนี่ทำเอาพลังชัยนี่โอ้ ยอมรับสภาพไปเลยครับตอนนี้
ยอมแล้วอ่ะเพราะว่าแสนเก่งเป็นมวยที่เปรียวด้วยนะคุณขาวพอง
ใช่
แล้วก็มาได้นับด้วย
อืม
แล้วก็แกก็เป็นมวยที่ตั้งรับด้วยนะครับไล่ไงก็ไล่ยากเหมือนกันนะ
อ่า ใช่
ไล่ยากมากเลยอ่ะ
อืมก็วันนี้ก็ประเดิมสีเสื้อใหม่นะเป็นเป็น
เออเกรคูยิมเกรคูยิมอ่า
เกรกโคยิมนะครับแหม แสนเก่ง ก็สมชื่อแล้วครับแสนเก่งอ้าวเตะซ้ายมาแหมประมาทไม่ได้นะครับแข้งซ้ายเมื่อสักครู่นี้ก็ เป้าหมายคือก้านคอเหมือนกันนะอ่ะโดดเตะอีกทีนึง แต่ติดแขนของแสนเก่งแสนเก่งไม่ประมาทแล้วนะครับอย่างนี้
วันนี้ก็ โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ โชว์รูมยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าศูนย์ซ่อม มีศูนย์ซ่อมนะครับสิบเก้าแห่ง
อืม
แล้วก็รับประกันถึงแปดปีนะครับเข้าศูนย์ซ่อมด้วยจากโตโยต้าเคมอเตอร์วันนี้ สามหมื่น ด้วยนะทั้งหมดสามคู่
อ้าวแล้วคู่สี่ล่ะ
คู่สี่เนี่ยแจกด้วยนะถ้าบัวทำได้อ้าว
อ่าเอ อ อ่ะแล้วก็หมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวดูการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ทุกคนก็รู้หมดแล้วนะนะ
อ่าแสนแสนเก่งก็
อ่าได้นับด้วยอะไรพวก
อ่าใช่ ก็ค่อนข้างขาดร้อยแล้วครับเพราะว่า หมัด ต่อยขวาตรงแล้วฮุกซ้ายนี่แม่เต็มชะงอยคางดีเหลือเกินนะครับ ก็ชูมือให้แสนเก่งเกรกคูยิมนะครับ ก็หรือว่าแสนเก่งกีฬาสปอร์ตเดิมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อชกครบห้ายกครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่ที่สี่